สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวไทยก็จะมาทำ บาร์บีคิวในสวนนะคะ ดูนะ นี่ค่ะ แดดดีมากวันนี้เอาบาร์บีคิวนี่ค่ะ ตั้งนะคะ ก็ดื่ม ดื่มในสวนบรรยากาศดี นะคะ มาดูว่าเรามีอะไรมั่ง เรามีปลา มีกุ้ง มีท้องหมูนะคะ มีไส้กรอกที่จะย่างนะคะ เอาออกก่อน ไส้กรอกจะย่างนะคะ แล้วก็จะมีค็อกเทลที่เราต้องใช้
Barely know what
ดื่ม
Uh,
นะ
<laughs> you remember to do that.
แล้วก็จะมีไก่บาร์บีคิวนะคะ ไก่มีกระแปบนะคะ มีเส้นหมี่เพื่อทำมีผักทั้งสวนเลย นี่เส้นหมี่ลวกนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นเพื่อทำ ทำเอ่อสุกิยากินะคะ อ่าแล้วก็บาร์บีคิว chicken นะคะ แล้วก็กระแปบ ค่ะ อืม นี่บาร์บีคิว นี่น้ำซุปนะคะ Yes cheese อืม ยำยำ บาร์บีคิวค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้บาร์บีคิวไก่แล้วก็และ
Over and over again.
แกะนะคะ แกะ แล้วก็น้ำซุกี้ยากินี่ค่ะ นี่ ก็มีกุ้ง มีกุ้งนะคะ มีปลาทอดที่เราจะกินกับ ขนมจีนหรือว่าเส้นหมี่เป็นเมี่ยงปลาทู แล้วก็มีหมูสามชั้นสไลด์ มีไส้กรอกนะคะ ก็มีค็อกเทลค่ะ อืม ย่าง กุ้งนะคะ ใส่ไปค่ะ กุส two three We can do more later if you need more.
Mhm.
And sausage ค่ะ sausage เราก็จะไปอย่างนี้เลย นะคะ นี่ Put more this นี่ แล้วก็
Thanks, take me. Get my phone, please.
กุ้ง นี่แล้วก็ เราก็กินอย่างต่อเนื่องนะคะ โอ้ นี่ค่ะกุ้งเผา กับซอสเซจ เรียบร้อยเราไปทานกันค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วย หมูสามชั้นนะคะ หรือว่าเบคอนนั่นเองค่ะ
Mmm. Nice work.
Yeah.
Mm.